คู่รักลูกดาราดังแฮปปี้ครบรอบแต่งงาน 6 ปี และเป็นคู่ชีวิตตลอดไป อีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและแต่งงานสร้างครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นด้วยกันระหว่าง เอ็มบุษราคำ ลูกสาวหม่ำจ๊กมกและสามีก๊อฟกรวัตรซึ่งทั้งคู่เข้าพิธีวิวาห์เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2559 ที่ผ่านมาท่ามกลางสักขีพยานแน่นงานมีลูกด้วยกันแล้ว2 คน ล่าสุดครบรอบแต่งงาน 6 ปีแล้ว สาวเอ็มได้โพสต์อินสตาแกรมเอมมี่เผยความในใจบอกว่า Happy Six Wedding Anniversary ก๊อฟโครวัตรู้จัก 8 ปีแต่ง 6 ปีเป็นสามีภรรยากัน 6 เดือนเป็นพ่อแม่ของลูก 5 ปีเป็นคู่ชีวิตตลอดไปรักกันจนแก่จนเฒ่าเหมือนในรูปพรีเวดดิ้งของเราเลยนะ และบอกว่าเวลาผ่านไปไวมาก ครบ 10 ปีแล้วจัดใหม่เฉพาะ after party ดีกว่าก๊อฟโครวัต ในขณะที่หนุ่มก๊อฟโพสต์อินสตาแกรมก๊อฟโครวัตบอกว่าแฮปปี้ครบรอบ 6 ปีการเป็นสามีภรรยากันนะคะ มีความสุขแหละที่สุดรักนะเอมมี่